พี่น้องวันนี้ยายแมวสิไปทำบุญ ทอดกฐินเด้อจ้าเด้องานบุญประจำปีที่วัดลูเมีย ตามยายแมวปากแดงไปเด้อจ้า ไปกับเด็กน้อยจ้าวันนี้ไปกับเด็กน้อย เด็กน้อยสองคน say hello สิลูก นี่เด็กน้อยสองคนน่ารักเห็นแม่นั้นลูกฝรั่งเห็นแม่นาคือฝรั่งแม่นั้น นี่ดูพ่อดูพ่อ เดี๋ยวรักษาระยะห่างค่ะแล้วก็ให้ detail กับทางวัดค่ะ เข้าไปได้ทีละ70คนอยู่ได้45นาทีแล้วก็ออกมาค่ะท่านผู้ชม ทำบุญช่วงโควิดเนาะจ้ะเนาะมันก็สิเป็นจังซี่แหละรักษากฎระเบียบก็จะดีเนาะท่านผู้ชมจ๋า
สวัสดีค่ะลูกมาเนี่ย
ได้ค่ะ
อย่าทำหายนะคะ
เขาต้องมาให้รายละเอียดทางวัดก่อน
เจอเท่าไหร่คะเนี่ย
เพราะว่าจะได้ ถามได้แล้วเราก็วัดแล้วว่าเรา temperature เท่าไหร่เขาก็จะได้ให้เข้าอะค่ะเพื่อความปลอดภัย นะคะ
เดี๋ยวขอเคลียร์คนออกก่อน
ใช่ตรงนี้สวยมายืนจะได้ถ่ายให้ มาเจอพรรคพวกค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเขาให้ออกแล้วใช่ไหมคะ
เขาให้ออกแล้ว ชุดนี้เขาไม่ให้อยู่นาน
สวัสดี <laughs> โอเคค่ะแล้วเจอกันค่ะ
เขาให้ออกแล้ว ดีค่ะ
สวัสดีท่านผู้ชมหรือยัง
สวัสดีค่ะ มาที่วัดนะครับ มาแต่อยู่ได้แค่45 นาทีแล้วก็ให้ออกเลยค่ะ
ค่ะก็ให้ออกแล้วใช่ไหมคะ นี่จะเสียงจะเข้าฟิล์มนะเธอสวัสดีท่านผู้ชมหรือยังนี่
เอาสวัสดีครับ
เนี่ย FC พี่แมว
FC อ่ะ ฝากถึง FC พี่แมวนะ
จ้า
ช่วยกด ไลค์กดติดตาม เจ๊แมวรู้รามาเห่าเคสหน้า
ปากแดง <laughs> โอเคค่ะจะมาถวายพระไตรกันตรงนี้นะคะท่านผู้ชม รีบไปรีบกลับค่ะ ก็จะมีต้นกฐินตรงนี้นะคะ
เข้ามาแล้วก็เขียนชื่อลงนาม
เราเข้าได้ทีละแค่นี้นะคะท่านผู้ชม โอเคค่ะ มีเสียงค่อยๆนะคะเข้าได้ทีละไม่เยอะนะคะ พี่ๆทุกคนนะคะอนุโมทนาบุญด้วยค่ะหอยทอดหอยทอดค่ะ บุญกับน้องแพมนะคะ อนุโมทนาบุญค่ะ สวัสดีค่ะมาเจอคุณพี่ที่น่ารักค่ะ สวัสดี FC หนูยังนี่
สวัสดีค่ะ เต็มปากอยู่
เจอเพื่อน
วอดไฟอ่ะ
นี่พี่ เอาเราไม่ไปวัดบนไทยเขาได้หน้าที่ตำแหน่งแล้วค่ะ สวัสดีค่ะคนสวยเนี่ยคนสวยประจำวัดนะคะ สบายดีนะคะน้องต้อม
ไม่เจอนานเลย
ใช่ไม่ค่อยไปไหนเดี๋ยวนี้ ถ่ายรูปก็ทุลักทุเลท่านผู้ชมค่ะถ่ายแล้วอันนี้จะออกอันนี้จะออก
ถ่ายยัง อ๋
YouTube นะคะ
อจะออกไลฟ์เหรอคะโอ้โห
อันนี้ YouTube นะคะคุณน้องค่ะ
อ๋อ YouTube เหรอคะโอ้สวัสดีนะคะเพื่อนๆชาว
ค่ะสวัสดีค่ะ
YouTube วันนี้เรามาทำบุญกฐินกันนะคะ ที่วัดรูเมียค่ะ แต่ว่าปีนี้โควิดก็เลยให้เข้าจำกัดคน ก็ต้อง
ได้แค่นี้
รอคนเข้าอยู่ได้ 45 นาทีเนาะพี่เนาะแล้วก็ออก
ทีละ 70แล้วก็ออกค่ะ
เพราะว่ามันมีบุคเขารวม100คนไงคะบุคลากรข้างในด้วย
ใช่
แล้วตอนนี้ก็เลยว่าต้องเข้าออกออกปีนี้ก็เลย
เข้าแล้วออก แค่นี้
จะนี่นิดนึงแล้วก็
เจอกันแค่นี้ก็ดีใจแล้วเนาะ
เอาบุญอย่างเดียวปีนี้เนาะตั้งใจมาเอาบุญอย่างเดียวค่ะ
ค่ะเอาบุญมาฝากทุกท่านนะคะบ๊ายบายค่ะ
ฝากทุกท่านด้วยสาธุกับทุกท่านนะคะสาธุค่ะ
สวัสดีกลับบ้านจ้ารีบไปรีบกลับจ้าท่านผู้ชมรีบไปรีบกลับจ้า เจอคุณพี่ที่น่ารัก ค่ะหอยทอดหอยทอดค่ะ สวัสดีค่ะคนนะคะ ตำแหน่งแล้วค่ะ โอเคค่ะแล้วเจอกันค่ะ หรือยัง เอาสวัสดีครับเนี่ย FC พี่แมว แล้วว่าเรา เจอน้องรักจ้าเจอน้องรักสวัสดี สวัสดีค่ะคุณน้องน้องรักด้วยเนี่ยเพิ่งเข้าอันนี้จะออก YouTube นะคะ อันนี้ YouTube นะคะ จ้าท่านผู้ชมรีบไปรีบกลับ ก็ไม่เยอะนะคะ พัฒนาบุญด้วยนะคะ2 กล่องค่ะ